มาดูต่อตรง คาถาตรงนี้ ตัวนี้ก็เป็น มาอวมันเยถะอวมันเยถะก็คือเอถะ วิภัตเอถะวิภัต อันนี้ก็เป็นบทบุรุษก็คือประธานปุริโสมาอันว่าบุรุษ มาอวมันเยถะอย่าพึงดูหมิ่น ปุญญศัพท์ตัวนี้ก็คือให้ไปหัก จริงมันไม่มีอำนาจในการหักทั่วไปเพราะว่าข้างหน้ามันเป็นศัพท์นามจิตแต่ว่า มันเรื่องอำนาจของคณะฉันมันไม่หัก แล้วตัวนี้ทำซึ่งอย่าพึงดูหมิ่นซึ่งบุตรว่า ฉะนั้นอิติตาบอดมีหนึ่งตัวเพิ่มขึ้นมา ว่า มัตตังปุญญังอรบุญมีประมาณน้อยนาคมิสติ จะไม่มาถึงดังนี้ บทยกต่อมาอันนี้ก็ให้สัญญถามาประธานอยู่นี่แม้ละหม้อแห่งน้ำ ปกติย่อมเต็มด้วยการตกลงแห่งหยาดแห่งน้ำยถาฉันใด อันว่านักปราชญ์ที่เราเป็นตัวประธานแล้วก็อาจีนังก็คืออัตตปัจจัยสั่งสมอยู่ ซึ่งบุญ ยกขึ้นมา หน่อยหนึ่งแม้ในหนึ่งสองตัวนี้เป็นวิสนะของบุญยังสั่งสมอยู่ซึ่งบุญหน่อยหนึ่งแม้ในหนึ่ง ปุรติย่อมเต็มปุญญศาสตร์อันนี้จติพัฒน์เข้ากับปุรธาตุให้ไปว่าด้วยก็คือ ย่อมเต็มด้วยบุญในวังฉะนั้น ดังนี้ เวลาสมัญก็ ปุริโสเสกตาในอวมันเยถะอวมันเยถะอาภิบท กัตตุวจกมาสัพ ปฏิเสธะในอวมันเยถะปุญญศาสตร์ฉัตถีกัมมะ ต้องสัมพันธ์หักด้วยคือฉัตถีกัมมะใน อวมันเยถะ ก็มาในแปลตรงนี้มัตตังวิเศษของปุญญังปุญญังกายกตาในอาคมิสติอาคมิสติอาภิบทกัตตุวจกนาสัพปฏิเสธะในอาคมิสติอิทิทัพนี่ต้องมีจิตบอดขึ้นมาแล้วต้องสัมพันธ์ด้วย ตัวนี้เป็นตัวเปิดกิริยาเป็นตัวเปิดก็อาการะในอวมันเยทะ เปลต่อมาประธานอยู่นี่มีปีศัพท์อเปกถะเข้ากับอุทาคุมโพอุทาคุมโพไสกตาในปุรติปุรติอาธิบท กตุวาจกแล้วก็ยถาศัพท์อุปมาจุลกะอุทาปินทุนิปาเตนะ กะระณะใน ปุรติ เปลต่อมาก็เป็นแบบเอวังเอาตัวประธานก่อนทีโร ไสกตาในปุรติปุรติอาธิบทกตุวาจกเอวังศัพท์อุปมายะจุลกะ ปุญญศาสตร์จติวัดไปด้วยก็เป็นปุญญศาสตร์จติกะระณะใน ปุรติ ปีศาจเปกถาเข้ากับโถกังแล้วก็โถกังสองบทฉะนั้นทำหน้าที่เป็นวิสนะจะถือว่ามีวิภัตก็เรียกบทได้เลยปีศาจเปกถาเข้ากับโถกัง โถกังสองบทวิเศษณะของปุญญัง ปุญญังอุตตกรรมะในอาจินังอันนี้คืออาจินัง อาจินังตัวนี้ก็ลงอันตปัจจัย ลงอันตปัจจัย ก็มีค่าเท่ากับอาจินโตก็ทำเป็นอภันตรกิริยาของตัวประธานฉะนั้นคืออาจินังอภันตรกิริยาของทิโลอิติศัพท์ก็สรุปในอิมังคาถัง แล้วก็ดูแก้ตะโถเป็นการแก้อ่านรวมก็เปิดไปก่อนอ่านว่าเนื้อความแห่งคำอันเป็นพระคาถานั้น ว่า จบเมื่อไหร่ก็ดังนี้อมฤตพึงทราบอ่านว่าเนื้อความแห่งคำอันเป็นพระคาถานั้นว่า อ่านว่ามนุษย์ผู้เป็นบัณฑิตหรือมนุษย์ผู้ฉลาด กระทำแล้วซึ่งบุญ แล้วมีหวังมีไหม ไม่มีมีคุณภาคเลยก็มาอวมันเยถะอย่าพึงดูหมิ่น ตัวนี้เป็นตัวที่มีในคาถา ตัวนี้ไม่มีท่านต้องไขไป คือว่าณอวชานยะอันนี้จะพึงดูหมิ่นก็ไม่พึงดูหมิ่นเอาดูหมิ่นทั้งสองตัวแล้วกันจะได้ไม่วุ่นวายอันนี้แปลว่าอย่าพึงดูหมิ่นคือว่าไม่พึงดูหมิ่นปุญญังซึ่งบุญเอวังอย่างนี้ อิติว่า เราเข้าเลขในมาอ่านว่าบุญ มีประมาณน้อยไม่ยาอันเรากระตังกระทำแล้ว สมบัติตังก็ยกบุญยังเข้ามาอ่านว่าบุญมีประมาณน้อย อากปิติกลับมาถึงด้วยอำนาจแห่งวิบากหาไม่ได้ แล้วก็เปลวต่อมาอาวกรรมอันนิดหน่อยอย่างนี้ทั้งเอวังทั้งปริตกังให้เป็นวิจารณ์ของตัวประธานอาวกรรมอันนิดหน่อยอย่างนี้ จะเห็นซึ่งเราในที่ไหนหรือมีวาทิโกภาหรือว่าเอาว่าเราจะเห็นซึ่งกรรมนั้นในที่ไหน ส่วนประโยคนี้ไม่ได้ควบบา ก็แปลไปตามลำดับเลยอันว่ากรรมนั่น จะเกิดผลในการไล่ ดังนี้ นะก็จบไปของประโยคนี้แล้วประโยคต่อมาเหมือนอย่างว่าประธานอยู่นี่อันว่าภาชนะอันเป็นวิการแห่งดิน วิวริตวาธรรมิตังอันบุคคลเปิดตั้งไว้แล้วฉะนั้นตรงนี้วิวริตวาเราจะเป็นสมานะการและกิริยานุภาก็ได้ แต่ผมเป็นสมานะและการมันเป็นพร้อมกันอันบุคคล อันบุคคลเปิด ตั้งไว้แล้ว ปกติย่อมเต็มด้วยการตกลงแห่งหยาดแห่งน้ำมีระหว่างออกแล้วฉันใด อันว่านักปราชญ์ตัวนี้คือตัวที่มีในคาถาตัวนี้ไม่มีต้องไขไป คือคำว่าคือว่า อันว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิต สั่งสมอยู่ซึ่งบุญ หน่อยหนึ่งแม้หน่อยหนึ่ง ปกติย่อมเต็มปุญญาศาด้วยบุญอันนี้ก็แปลหักจติเป็นจติเป็นด้วยเป็นจตินะย่อมเต็มด้วยบุญแล้วก็เอวังฉันนั้นดังนี้แล้วก็ อมฤตพึงทราบดังนั้นเวทิตโพคือคุณภาพของตัสโถของตัวนี้นะ เวลาสัมพันธ์เราก็เอาก่อนเลยตัสสะวิเศษของคาถาวัจนศาสตร์คาถาวัจนศาสตร์สามีสัมพันธะในอัตโถ อาโถตกรรมะในเวทิตโพเวทิตโพกิตบทกัมมวาจกปาดิเตนะอนะปิตกตาในเวทิตโพและก็ไล่มาปฏิตะมนุโสสัญญกตาในไหนในกลุ่มภาคสงตัวนี้สัญญกตาในอวมันเยถะและอวชานยะอวมันเยถะและอวชานยะอาภิบท อะไรกับตัวประจกแล้วก็มาศัพท์ตัวนี้ปริเสธะในอวมันเยถะนัศัพท์ปริเสธะในอว ชานยะ แล้วเขาเรียกในไปอปมัตตกังวิเศษของปุญญังปุญญังอุตกรรมะในกตังกตังจิตบทกรรมวาจกมยาอนะพิจกตาในกตังต่อมามัตตังอันนี้ยกปุญญังเข้ามาวิเศษของปุญญังปุญญังไสยกตาในอาคมิสติอาคมิสติอาภิบทกัตตุวาจก นะศัพท์อันนี้เราแปลทีหลังก็เรียกชื่อธรรมว่าปฏิเสธนถะไม่ต้องเข้า วิบากวเสนะกรณะในอาคมิสติ ต่อมา เอวังก็ดีปริตกังก็ดีสองตัวนี้ เป็นตัวขยายกัมมังเอวังก็ดีปริตกังก็ดีวิเศษของกัมมังกัมมังสิกตาในทักขิสติทักขิสติอาภิบท กัตตุวจก แล้วก็กหังอันนี้ วิเศษ วิเศษนสัพพนามลงปัจจัยไทยนาม ฉะนั้นเวลาแปลหรือตอนสัมพันธ์จะโยกตัวนามมาด้วยฉะนั้นตัวนี้โยกอะไร ฐานี ก็กหังวิเศษของฐานีฐานีอาธาระคือลงแค่นี้ คือแปลว่าในที่ไหน ฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นตัวขยายฐานีฐานีก็เป็นคำกลางก็เข้ากับกริยาก็เป็นอาธาระเข้ากับนามก็เป็นปินาธาระก็กหังวิเศษของฐานีฐานีอาธาระในทักขิสติมังอวุตกรรมะในทักขิสติแล้วก็อหังสิกตาในทักขิสามิทักขิสามิอาธิบทกัตตุวจกทางวิเศษของกัมมังกัมมังวุตกรรมะในทักขิสามิกหังวิเศษของฐานีฐานีอาธาระในทักขิสามิแล้วก็มีวาสองตัวที่ควบภาคก็วาสองศัพท์วาสองศัพท์เรียกชื่อว่าอะไร
ว่า กยะ
วักยะ สมุดไม่ใช่วักยะวิกัปปะ จะจำชื่อว่าเข้ากับ ก็วา สองศัพท์ วักยะวิกัปปะเท่ากับอะไรบ้างเอวังปริตกังกัมมังกหังมังทักขิสติและ อะไรอหังตังกหังทักขิสามิ คือ เอาตัวที่เห็นแล้วกันตัวไหนที่ยกขึ้นมาก็ละไว้ ไม่ต้องไปใส่มาก็ได้คือวาสองศัพท์วักยะวิกัปปะเข้ากับเอวังปริตกังกัมมังกหังมังทักขิสติและอหังตัง หังตังกหังทักขิตามิ ส่วนเดียวนี้ไม่เกี่ยวกับว่าก็เป็นประโยคธรรมดาทั่วไปคือเอตังวิสนะของกัมมังกัมมังสิกตานาวิปัจจิสติวิปัจจิสติอาคิบตตุวจกตถากาลสมีในวิปจิสติอิติสัพ เอวังเป็นตัวเปิดเอวังก็ไม่ถือว่าเป็นกิริยานะก็คือเป็นคำกลางๆคือถือว่าเป็นตัวนามเพราะขยายกิริยาแต่ตัวมันเองก็คือ ไม่ใช่กิริยาดังนั้นอิติศัพท์ตัวนี้ก็เป็นสรุปะใน เอวัง ส่วนเอวังศัพท์ก็เป็นกิริยาวิเศษณะใน เตียคุณภาคสองตัวคือในอวมันเยถะและอวชานายะปุญญังซึ่งบุญซึ่งบุญก็เข้าในสองตัวพอสองตัวนี้แปลเสร็จแล้วเขาไปหาปุญญังปุญญังก็เป็นอวุตกรรมะในอวมันเยถะและอวชานยะแล้วมีการขายเพราะมาวะมันเยถะมีในคาถาณอวชานยะไม่มีก็มาวะมันเยถะวิวาริยะวิวาริยะ ตัวนี้มีในคาถาเรียกว่าวิ วาริยะ ใน อะไรตัวที่มีในคาถา ส่วนตัวที่ไม่มีในคาถาเราเรียกว่า วิ วะระนะ ก็คือตัวนี้มาอวมันเยถะวิวาริยะในณอวชานยะณอวชานยะวิวรณะ ตัวนี้ก็จบตรงนี้ต่อมาฮิเราแปลว่าเหมือนอย่างว่าฮิซับ อย่างคิดต่อมาว่าอะไร ตับ ปาติ กรณะ ตุตกะ หิสัพตปาติกรณะตุตกะแล้วก็ตัวประธานปุราละภาชนังเสียกตาในปุรติปุรติอาคริบท กัตตุวจก ยถาศัพท์แปลว่าชั้นใดก็โอมาจุตกะนิรันตรังอันนี้แปลหลังกิริยาคุณภาพมีระหว่างออกแล้วก็กิริยาวิเศษณะใน ปุรติ แต่บางคนก็อาจจะเข้า ในนิปาเตนะตัวนี้คือด้วยการตกแห่งใหญ่แห่งน้ำไม่มีระหว่างคือติดต่อกันเรื่อยๆเลยไม่หยุดเลยบางคนก็เอานิรันตรังตัวนี้เป็นกิริยาวิเศษณะใน ขีดนิปาเตนะ แต่เราไม่อยากเข้าตัวนี้แต่มันยากไปที่เขียนผิด ให้ไปเข้าในปุรติแล้วกันก็คือนิรันตรังก็เป็นกิริยาวิเศษณะใน อะไร
ปกติ
ปุรติเสร็จแล้วก็ อะไรอีกพุทธกะพินทุนิปาเตนะ อันนี้แปลว่าด้วยก็เป็นกรณะใน ปุรติย่อมเต็มด้วยนะไม่ใช่เปิดแล้วด้วยฉะนั้นตัวอุทกะพินทุนิปาเตนะคือกรณะในปุรติ ส่วนวริตวาตัวนี้เมื่อกี้ผมแปลเป็นสมานะคือ อาณาบุคคลเปิดวางไว้แล้วฉะนั้นวิวริตวาตัวนี้ก็เป็นสมานะกาลกิริยาในตปิตังตัวนี้แต่ใครจะเป็นบุพพะก็ได้ แต่ต้องเข้าในตปิตังนะมันไม่ใช่ตัวกินระหว่างของเล็กของข้างนอกของประธาน ตัวนี้นะ นี่เป็นระหว่างข้างในอีกทีหนึ่งซึ่งเป็นวิสนะตัวประธานอีกทีหนึ่งฉะนั้นวิรุตวาตัวนี้ไม่ออกจากทัพพีตังก็คือเป็นปุพพะก็ได้เป็นสมานะก็ได้ ในทัพพีตังเอาผมเป็นสมานะแล้วกันวิรุตวาก็เป็นสมานะกาลกริยาในทัพพีตัง ทัพพีตังวิจนะของกุลนะภาชนะ ท่านทัตนาย แต่ท่านพิสิทธิ์ อีกคนละ5 นาที
หลับ
นิมนต์นิมนต์นิมนต์เลย
หลับไม่กี่นาทียัง
ยังไม่จบเร็วนิมนต์ยืน
หลับไม่นาทีเอง
เร็วเร็วเร็วนี่ก็ต้องถามพัฒนกิจเอกเห็นหลับไหม
5 นาทีอะไรยัง นาทีเองยัง
หลับ หลับเร็วลุกขึ้น
ไม่ถึงนาทีอ่ะ
จะเอา5หรือจะเอา10เร็ว เอา5แล้วเอา10หรือ15ดี หรือจะเอา30
เราหลับตาไม่เป็นเองยัง ที่เรียกวิ่งเมื่อกี้ ฉันเรียกเลย
ผมชี้ให้คนอื่นดูแล้ว
ก็เรียกวิ่งเอง
แล้ว เขาให้ตบไหล่ปึ้ง
ไม่ต้อง เรียกวิ่งเอง
ยืน ยืนยืนทำพิสิทธิ์ยังไม่ปลดอะไรเลยดูสิ อยู่ข้างหน้าแล้วหลับผมจะไม่เห็นได้ยังไง ต่อมามีตัวประธาน2ตัวก็คือทีโรก็ดีปริตาบริโสก็ดีไสกตาในปุรติปุรติอาทิบท กตุวาจก เสร็จแล้วก็ เอวังสัพอุปมายะจุลกะแล้วไขเลยทีโรวิวาริยะในปริตะปุริโส ปริตะปุริโสวิวนะ ปีสองสับอเปกถาเข้ากับปีตับเดียวปีสับอเปกถาเข้ากับโถกังแล้วก็โถกังสองบท เรียกเป็นบทได้เพราะ เป็นวิจารณะของตัวนี้ก็ถือว่ามีวิพัฒน์ แต่ว่าเอาปีเข้ากับตัวหลังก่อนเราไม่ต้องทำไปบอกปีสับอเปกถากับโถกังตัวหลัง เดี๋ยวเขียนไม่ได้ ยากเย็นเกินไป เอาปีศาจเปกถากับเข้ากับโถกังโถกังสองบทวิจารณะของปุญญังปุญญังวุตกรรมะในอาจินาโตอาจินาโตก็เป็นอภันตรกิริยาของ ตัวประธานสองตัวคือของทีโลและปาริตะปุริโสเพราะมันมีตัวประธานสองตัวมันต้องเข้าในตัวประธานสองตัวคืออภันตรกิริยาของทีโลและปาริตะปุริโส เสร็จแล้วก็ ปุญญาสก็เป็นฉัตถิกรณะในปุรติ ส่วนจีศัพท์ตัวสุดท้ายตัวนี้อัตโถเข้าไปเป็นตัวเปิดมานะก็คือสรุปะใน อัตโถ แล้วเราก็จบแต่เพียงเท่านี้ อย่าได้อัตโถลิกถาอีกไม่ได้นะ อัตโถเป็นพุทธกรรมะในเวเดอร์โคมาแล้วอย่าไปคุ้นเคยกับแก้ ที่เรียนขั้นก่อนรู้ว่าอัตโถลิกถาไอ้นั่นมันคือ มีการตั้งบทตั้งอัตแต่นี่ เป็นการตั้งอัตรวมดังนั้นอัตโถตัวนี้เป็นประธาน เราสะพานเป็นพุทธกรรมะไปแล้วจบแล้วจบเลยอย่าไปลิกถาต่อท้ายผิดทันทีก็คืออิติสัพพะสรุปะอัตโถเราต้องจบไปเลยอย่าไปเขียนอะไรอีก